อัปเดตข่าว 9 สิงหาคม 64 มีการโอนเงินเยียวยาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 พื้นที่ 3 จังหวัดสีแดงเข้มนะครับ ได้แก่ชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยาครับผม มีการโอนเงินเยียวยาผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชน ซึ่งเงินก็จะเข้าไปยังบัญชีที่สมัครพร้อมเพย์ไว้นะครับ โดยช่องทางนี้เท่านั้นครับผม รายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับ คลิปนี้แจ้งอัปเดตข่าวการโอนเงินเยียวยาประกันสังคม 9 สิงหาคม 64 นะครับสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 พื้นที่ 3 จังหวัดสีแดงเข้มชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยาผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนนะครับ ซึ่งผู้ที่จะได้รับสิทธินั้นต้องอยู่ในม.33 แล้วก็อยู่ที่ 9 สาขาอาชีพนะครับ ก็ได้แก่ 1 การก่อสร้างนะครับ ที่พักแรมและบริการด้านอาหาร ศิลปะบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ ตามที่ประกันสังคมกำหนดนะครับ ขายส่งและการขายปลีก ซ่อมยานยนต์ ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน กิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมทางวิชาการ ข้อมูลข่าวสารและการสื่อสารนะครับ ต้องอยู่ใน9หมวดสาขาอาชีพนี้นะครับรวมถึงการจ่ายเงินเยียวยาในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะได้รับเบื้องต้นอยู่ที่คนละ 2,500 บาทต่อคนที่เป็นคนไทยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อันนี้ก็เป็นกำหนดการนะครับที่ผ่านมาสำหรับการโอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 นะครับผมแล้วก็มาตรา 3940 โดยที่จะเกิดขึ้นนะครับ โดยวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาก็มีการโอนเงินให้กับม.33 พื้นที่ 10 จังหวัดสีแดงเข้มเดิมซึ่งถ้าหากใครไม่ได้รับเงินเยียวยาก็สามารถตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมครับ แล้วก็ให้ทำการ ผูกสมัครพร้อมเพย์ประชาชนให้เรียบร้อยนะครับผม แล้วก็จะมีการโอนเงินรอบใหม่ในวันที่ 13 สิงหาคม 64 ครับ โดยวันที่ 9 สิงหาคมก็คือวันนี้จะมีการโอนเงินให้ม.33 พื้นที่ 3 จังหวัดชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยาครับผม ส่วนวันที่ 24 สิงหาคม 64 นั้นจะมีการโอนเงินให้ม.39 ม.40 พื้นที่ 13 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับผมก็รอรับเงินเยียวยากันได้นะครับ โดยการโอนเงินนั้นผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนที่สมัครหรือผูกไว้กับบัญชีธนาคารของท่านเท่านั้นนะครับผมก็ตรวจสอบกันได้นะครับสำหรับพร้อมเพย์ของท่านต้องได้รับการสมัครให้เรียบร้อยนะครับ โดยก็จะมีการตรวจสอบการรับสิทธิ์ม.33 ได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th ครับผมท่านผู้ชมครับ ในเบื้องต้นก็มีข่าวออกมาว่าจะมีการยื่นทบทวนสิทธิ์สำหรับผู้ที่มีปัญหาในการรับเงินเยียวยาม.33 พื้นที่ 13 จังหวัดด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาอัปเดตให้ทราบนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็คลิปนี้แจ้งให้ข่าวกันให้ทราบนะครับ 9 สิงหาคม 64 มีการโอนเงินเยียวยาประกันสังคมมาตรา 33 พื้นที่ 3 จังหวัดสีแดงเข้มแล้วนะครับชลบุรี ฉะเชิงเทรา อยุธยาครับผม ผ่านพร้อมเพย์เลขประชาชนที่สมัครไว้ ผูกไว้กับบัญชีธนาคารเท่านั้นนะครับผมโอเคท่านผู้ชมส่วนวิธีการสมัครพร้อมเพย์ผมก็มีคลิปแนะนำไว้ใต้คลิปนะครับก็ลองเข้าช่องของผมค้นหากันวิธีสมัครพร้อมเพย์ได้ครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับผม Mainy Channel ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ไว้นะครับท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆสิ่งดีๆจากช่อง Mainy Channel ครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับเว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็คนในสังคมนะครับสวัสดีครับ